สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เกตซ่าพาตะลุยครับผมเดี๋ยวก็ออกมาเลาะยิงนะครับ เลยอยู่กันสองคนกับนักกายครับอายังก็อยู่ทางนู้นนะ ไม่มารวมกัน แต่ตัวแรกก็เนี่ย หลุดแล้ว
ฮะ ยัง
มาแล้วตัวแรก รอดีไหม
ลอยเลยอะลอยดีด้วยลอยเที่ยงอะแบบไม่ได้ยิงง่าย
มาครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย มีเจ้าถิ่นหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็มากับนี่นะครับผม นิ้วสอดนะครับช่างก๊อตเสนาเหมือนเดิมนะครับมินิ ชัก65นะครับผมปีก50ตามมาชมครับว่า จะได้ในขีดแต้มนะครับผม มาหนึ่งหลุม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนโดน นิน มาแล้วครับ อยู่หลุม อยู่หลุม แล้วครับคน กะแล้วไอ้เหี้ย น้ำคุณ เป็นปลาหลุมอ่ะ โอ้ยเอาก่อนทุกคน ใส่ดีซะด้วย ครับ แจ๋ว แจ๋วเลย แต่มันลิ้นหลุมนะทุกคน โคตรสวยเลย นะครับเดี๋ยวลงปลาเก็บกัน โลกว่าแน่นอนครับ เฮ้ย ไปฮะเดี๋ยวติดตามชมต่อครับผม เดี๋ยวครับผม นี่นักกายยิงได้นะเดี๋ยวเอาปลาที่นักกายมาเก็บก่อน ฮะ เมื่อกี้ก็โลกว่าปลามันมาหลุมเป็นปลาหลุม เฮ้ยมันตีน้ำขุ่นๆว่ะแล้วว่าอะไรวะ พักเดียวพอหัวมาแล้ว
โลป้า
เกือบข้ามเกือบลอดท้อง
เนี่ยลูกยอดมันติดอยู่ไม้อันนี้อันหนึ่งผมว่าจะเอาเรือไปเอา
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยว
ยิงโดนไม้ไว้ ยืดโดขึ้นมายิงไม่ทันแบบเหนือมอง เนี่ยต้นเนี่ยมันต้นหน่อยต้น
นี่ครับผม โลกว่าแล้วครับผมแจ๋ว ตามมาชมกันต่อครับผมไป โอ้ย ปืนนี่ ยิงขี้ อะไรบ้างไม่รู้ไป เดี๋ยวดูในกล้องครับน่าจะ <laughs> กิ่งมันฉีกครับลั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะลุกไม่ทัน ดีปืนไม่เป็นไรครับผม กลัวปักลงมาเลย ปักในขี้เลนเลย นี่อันตรายครับผมขึ้นวงต้นไม้ก็ระวังกันด้วยนะครับผม แหมจะเอาชีวิตไม่รอดซะแล้ว โอ้โหมารอลุ้นกันต่อ นี่ ขาบวม น่าก็แค่กิ่งไม้ เลอะหน่อยนะ ดีคนไม่เป็นไรครับผม นะครับตามชมกันต่อ นะครับเราก็ย้ายหมายมาแล้วครับ นายยันยิงฝั่งนู้นนะ เนื้อไก่ก็ยิงอีกแล้ว ฮะ ตามปะเนี่ย
จะดึงร้อยอะตามมาแบบนิ่ม
ครับ ทำปลาหน้าไก่ก่อน ทำยากท่านี้ ทำยาก อุ้ยข้าม
โดน
ข้าม
โดน
หืม
โดน
โดนปะ
โดน
โดนเหรอ
โดน
ดอกพันเลย เอาขาดไปแล้ว
เขาจับก่อนเลยวะ ดึงจะใส่ว่าเลย
ขาดโดนหมิ่นจัด
หมิ่นใช่ไหม
ไอ้ของกายเข้ากลางตัวเลยพ่อเลยหมิ่น ขาด
ใหญ่ที่ว่า เห็นในน้ำนี่ ฮะ ดึงใส่ วางหลุด ยันก็โดน
จะโดนเปล่า
มาใต้น้ำเนี่ย
มาครับคนดูปลารวมวันนี้ครับผม โอ้ย น้ำใครเอ้ยน้ำไง
ก็ไม่ได้กิน
อันนี้ของยายของไง
ใช่นะของนายยันในถุงไงเอาตัวโลให้ยาไป
แต่คนนั้นอยู่ไหน
ไม่ได้มา
เอาตัวโลอะ โลได้มั้งที่ยิงได้อะ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเล็ก
เยอะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไง
เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องใจแล้วลูก
นั่นแหละตัวนั้นไง ตัวโลได้
นี่ก็ หมายปลานิลใหญ่ครับไปดูปลานิลใหญ่ก่อน หมายปลานิลใหญ่เกือบเอาชีวิตได้รอด
ทำไม
<laughs> เสื้อขาดเลยตกบนไม้
ทำไม เอ้า แล้วโดนตัวเองเป็นอะไรปะ
กิ่งฉีก ไม่เป็นไร ตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้โลสี่ป่ะ
เรามาชั่งกันว่า
โล สี่โลห้า
โอ้มีกิโลด้วย
นี้หนักเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวถ่ายมาถ่ายใกล้ดิเห็นป่ะ1 โล 4.60ครับเกือบโลครึ่งตัวนี้ ดูได้ เห็น ดูหน่อย
ปลาช่อนเอาออกมาเลย
นี่ครับผมนี่ปลาในยันครับ
ของนายันก็เป็นโลอะ
นี่ตัวครับปลานิล ดูตัวนี้นะเท่าไหร่ โล 3ครับ เห็นไหม
ทำไมเมื่อกี้มันหนักกว่า
ที่ใหญ่กว่านี่โล 3ครับ เอาทั้งตัวครับ ตัวเล็กตัวหนึ่ง นี่ครับปลารวมอันนี้
แบตหมดนะ มันตัดไปแล้ว
ยัง มือกดที่หน้าจอติดป่ะ
ติด
นี่ครับปลารวมนี้เห็นป่ะ
เห็น
นี่ครับหมายปลานิลใหญ่เกือบเอาชีวิตไม่รอด นะครับเดี๋ยวเราไปหานายยันต่อแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศช่วงนู้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ จะกลับบ้านครับผมเดี๋ยวปลาให้แม่ยายไปไว้กินก่อน แม่ตัวไหนตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวนี้ป่ะ
ตัวเล็ก
แจ๋วครับผม มาครับนี่เราก็มาอยู่ที่เขื่อนเสนานะครับผม อยู่ทาง เนี่ย ประตูเสนาประตูยอดเจ็ดเนี่ย คือประตูที่แตกเมื่อ ตอนหน้านั้นนะครับผม เรามาดูนี่แป๊บนึงเราก็จะเลิกแล้ว หืม ก็อะไรนะยาน เดี๋ยวตรงนี้มันต้องขึ้นตรงนี้ ให้ดู นะครับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ ได้ปลานิลใหญ่มาได้ปลามาหลายตัวอยู่ก็ที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับผมแต่ว่า ผมเองก็ไม่ได้ยิงผมยิงไปสองทีเองแล้วก็ตกต้นไม้นี่ครับผม <laughs> ดูเสื้อ หมายปลานิลใหญ่ครับก็เอาชีวิตไม่รอด <laughs> คลิปนี้ก็ไปก่อนครับผม ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับทีมงานเกตซ่าพาตะลุยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม ลาไปก่อนนะครับผม ครับผม ลุงยันนั่งอยู่นู้นครับผมนู่น คนเดียวเลย
ยันไม่ด้วยยัน นี่ขึ้นดี
เดี๋ยวก็จะเป็นนักกายยิงซะเยอะครับผมไปก่อนครับผม
วันนี้ยิงปลาเยอะก็พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าขิง